สวัสดีค่ะ มีรถอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตูสภาพไปสวยมือแรกสภาพป้ายแดงไมล์แท้วิ่งน้อยแค่ สี่หมื่น กิโลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจะเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันมากๆ ที่สำคัญรถสภาพป้ายแดงแล้วก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถสภาพป้ายแดงมือแรกไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยค่ะ ได้รถสีขาวด้วยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะ เป็นฟิล์มดำนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ปุ่มสตาร์ท ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ body สวยสุดๆเลยค่ะ มือแรกสภาพป้ายแดงไมล์แท้นะคะ book service ครบค่ะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ ไมล์สี่หมื่นกิโลนะคะใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพไปสวยขับดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูอีโคคาร์นะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ Sky Active Technology แล้วนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ รถน่าใช้ค่ะคันนี้ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยาก ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้เกินนะคะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์พันสามเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ มือแรก สภาพป้ายแดงค่ะ ไมล์แท้ค่ะ บอดี้สวย รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีจริงๆค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ดื่มน้ำไม่เยอะนะคะ บ๊ายบายค่ะ